หายโยสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมเนาะอ่ะโอเคมาครับผมเดี๋ยวเรามาอัปเดต ruby กันต่อเลยก็แล้วกันนะครับผมในของซีรีย์เก็บดอง ruby ครบ 7,000 ruby เมื่อไหร่เราก็จะมาหาเปิดเกียร์เมื่อนั้นนะครับผมนะฮะ ซึ่งรอบนี้ผมเก็บเป็นในส่วน ID ที่ 4 นะฮะรอบนี้ก็อัปเดตเป็นสัปดาห์ที่ EP ที่เท่าไหร่วะนะน่าจะ 35 หรือ 36 ประมาณนี้นะครับผมจำไม่ได้จริงนะขออภัยด้วยแล้วกัน ก็ประมาณแถวๆเกือบๆประมาณนี้แหละแถวๆนี้แหละนะก็ตามที่คลิปปกคลิปเลยนะครับผมนะ <laughs> ว่าเป็น อัปเดตครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะครับผมสัปดาห์ที่เท่าไหร่เนาะโอเคก็ขออภัยด้วยแล้วกันที่จำไม่ได้นะครับผม อ่ะเป็นไงบ้างนะครับผมใน2เดือนนี้ครับผมเพื่อนๆเปิดได้อะไรกันบ้างหรือเปล่านะครับผมใน2เดือนนี้รอบนี้ collabo รอบนี้นะครับผมบ้าน ปฏิบัติการลับบ้านโยซากุระนะครับผมถ้าผมจำผิดจำชื่อผิดหรือพูดชื่อผิดขออภัยด้วยแล้วกันสำหรับ collabo เรื่องนี้นะผม ไม่รู้จักสักเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ ยังไม่ได้ดูอ่ะประมาณนี้ครับผมมันก็เลยขออภัยด้วยแล้วกันจำไม่ได้จริงนะอ่ะก็จากลาแล้วนะสำหรับ collabo เรื่องนี้รอบนี้นะครับผมนะ ปิดซ่อมบำรุงฐานทัพเรียบร้อยแล้วผมตอนที่ผมลงคลิปก็น่าจะไปแล้วแหละนะครับผมปิดตอน4 โมงเช้าแล้วก็เปิดตอน6 โมงเย็นอะไรประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเปิดได้ตู้ไหนบ้างหรือเปล่าอ่ะมาพูดคุยกันได้นะครับผมในส่วนตัว ranger collabo เอยเกียร์เอยหรือว่าในส่วนพวกตัวรวมตัวของบราวน์แล้วก็โคนี่แล้วก็ตัวของแซลลี่อะไรเงี้ยเปิดได้บ้างหรือเปล่ามาพูดคุยกันได้นะครับผมนะพึงพอใจหรือเปล่าสำหรับเดือนนี้ แล้วเดือนหน้าจะพึงพอใจบ้างไหมเปิดได้บ้างหรือเปล่ามาพูดคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับผมนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมเดี๋ยวพาไปดูเลยแล้วกันนะผมว่า ประกาศเป็นยังไงบ้างนะครับผม นี่นะปิดซ่อมบอลลูนฐานทัพ ซ่อมบอลลูนฐานทัพมีอะไรบ้างก็เนื้อหาใหม่นะ พวก นี่แหละ ranger ใหม่นะครับผมเดือนหน้าตัวของรอนแล้วก็เกียร์ซัมเมอร์นะครับผมแล้วก็ปิดซ่อมบอลลูนฐานทัพนี่นะ30 มิถุนา ตอน4 โมงเช้านะครับผม ปิดถึงเดือน6 โมงเย็นนะครับผม6 โมงเย็นก็เปิดนะก็ไม่รู้นะว่าตัวเกมเนี่ย จะบิดเช่นเคยเหมือนเดิมไหมก็น่าจะบิดเหมือนเดิมแหละนะ <laughs> ก็คงจะไปแบบว่าเลื่อนไปเปิดเซิร์ฟตอนน่าจะ1 ทุ่มเหมือนเดิมก็ได้ครับผมหรือไม่ก็แบบล่าสุดนะ <laughs> เห็น3 ทุ่มก็มีนะครับผมแหมเปิดมาปุ๊บหมุนติวติวโอ้โหเซิร์ฟเน่านะครับผมอะไรประมาณนี้ก็ มีเหมือนกันด้วยแต่ก็หวังว่าจะไม่เป็นแบบนั้นแล้วกันสำหรับรอบนี้นะ มีทั้งเกียร์ใหม่ โหมดใหม่มากมาบ้างไหมก็ไม่รู้เหมือนกันเนื้อหาใหม่ๆมีหรือเปล่าผมจำไม่ได้ ผมยังไม่รู้ข้อมูลสักเท่าไหร่ ยังไม่ได้ไปหา <laughs> พูดง่ายนะครับผมเพื่อนๆใครรู้มากกว่าผมก็มาบอกกันได้นะครับผมคลิปนี้เลยนะฮะ ก็ ผมก็จะรอดูนะครับผม <laughs> ว่ามีอะไรมาใหม่บ้างแต่ผมได้ยินมาก็เป็นเกียร์เนาะเกียร์ summer ครับผมชิ้นใหม่อะไรประมาณนี้1ชิ้นหรือ2ชิ้นประมาณนี้แหละนะครับผมนะไม่เกียร์ตกแต่งป้องกันอาวุธนี่แหละนะผมก็จะรอดูนะว่ามันจะ ดีไหมผมก็เห็นแค่แวบๆอย่างเดียวแหละไม่รู้ว่ามันเป็นภาพจริงไหมหรืออะไรยังไงนะฮะ แล้วก็ในสอง ranger ตัวของรอนนะก็เป็นทัดแสงมานะครับผมเป็นตัวของ skill แบบ damage ฟองสบู่นะลอยยกลอยขึ้นอะไรประมาณนี้ผมอยากจะได้มากๆเลยนะเพราะว่าผมยังไม่มี พวก skill ประมาณนี้ยังไม่เคยเล่นเลยยังไม่แบบได้ลองเล่นเลยยังไม่ได้จับต้องเลยนะผมในสองทุก ID เลยประมาณนี้อยากจะได้ ID ไหน ID หนึ่งผมก็พอใจแล้วผมว่าไอ้มูลนักปั่นเนี่ยรอบที่แล้วมันมาผมก็เปิดไม่ได้ผมก็เลยแบบรอบนี้อ่ะผมขอได้แล้วกันเพราะว่า อยากจะลองเล่นดูประมาณนี้นะครับผม <laughs> อยากจะลองแบบใช้ดูนะครับผมยกลอยขึ้นแล้วก็ใช้ตัวกันบินผลักกระเด็นไปข้างหลังอะไรประมาณนี้ ก็อยากจะ ลองเล่นบ้างนะครับผมก็หวังว่าผมจะได้แล้วกันอ่ะผมก็ อ่ะเตรียม ตัวกระชากไว้แล้วแหละนะครับผมส่วน ruby ก็ จะเปิดไหมไม่รู้ <laughs> ผมก็อาจจะเปิดอยู่แหละรอบแรกส่วนรอบถัดไปผมก็คงอาจจะเก็บไว้ในส่วนเปิดหาเกียร์มากกว่านะเพราะว่าเกียร์ summer มันก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะฮะอ่ะนี่เลยครับผมสำหรับตู้กาชาโคโดโบนะอ่ะให้ดูเป็นครั้งสุดท้ายก็แล้วกันสำหรับคลิปนี้เนาะมันก็จะไปแล้วแหละนะครับผม <laughs> แล้วก็กาชาเกียร์ด้วยนะเกียร์ธาตุแสงนะผมในส่วนของแหวนเนี่ยก็ ไอ้ที่ผมเคยพูดไว้ต้นคลิปเนาะก็เปิดได้นะผม ได้ไอ้นี่ไหนอ่ะผม ให้ไปลุ้นเอาเลยกันให้ไปลุ้นเอาเลยให้ไปลุ้นเอาเลยก็แล้วกันนะผมสำหรับคลิปวิดีโอที่แล้วผมเปิดไปแล้วนะครับผม ID 3456 ID ไหนอ่ะไปลุ้นดูหน่อยแล้วกันนะครับผมทั้งคลิปเลยผมเปิดได้จริงๆนะอ่ะผม spoil ไว้ก่อนเลย ให้ไปลุ้นดูหน่อยว่าผมได้ง่ายหรือได้ยากหรือเกลืออะไรเงี้ยอ่ะมา แบบว่าไปดูได้นะครับผม <laughs> ผมพูดคุยแค่นี้พอนะครับผมให้ไปลุ้นดูอยากให้เพื่อนๆเนี่ย <laughs> ไปดูผมเกลือตั้งแต่เนิ่นๆแรกๆก่อนแล้วก็ไปแบบบังเอิญเปิดได้ เผื่อแบบเป็นแบบ ยังไง จะเชิงว่าขิงดีไหม <laughs> ก็ไม่รู้เพราะว่าผมก็มาเปิดได้แบบวินาทีสุดท้ายอ่ะ <laughs> ก็หวังว่าเพื่อนๆจะเปิดได้บ้างก็แล้วกันนะสำหรับพวกเกียร์อะไรประมาณนี้นะครับผมนะไม่รอบหน้าก็รอบถัดไปเรื่อยๆถัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะผมก็ขอให้เปิดได้ก็แล้วกันนะครับผมเนาะ มาเดี๋ยวเรามารับ ruby เลยกันแล้วกันนะครับผมพูดมาซะเยอะเลยนะครับผมในของ ที่แบบว่ารับลีกไม่ใช่ <laughs> รับ ruby ที่ PVP เป็นหลักนะครับผมเนาะ อันนี้ผมไอเนี้ยตอนนี้ผมก็รับไปแล้วแหละนะผมเดี๋ยวผมจะขึ้น ruby ไม่ใช่ ruby สิขึ้นวิดีโอ insert ให้ดูแล้วกันผมตอนผมรับแบบว่าใหม่ๆในสองวัน วันที่29นะวันที่แล้ววันอาทิตย์ จบลีกสัปดาห์ที่แล้ววันอาทิตย์เนาะ วันที่ 29 ก็ได้มาอีก100 ruby ก็เป็น 3,200 ruby แล้วตอนนี้นะครับผมแล้วก็ จบลีกทอง1นะครับผม <laughs> มันดันลีกขึ้นเป็นเพชร3ไปได้เนาะเพราะว่า มันคะแนนเฟ้อผม จะเรียกว่าข้ออ้างไหมก็มันก็ไม่เชิงนะเพราะว่ามันก็พูดแบบพูดจริงอ่ะ <laughs> มันเฟ้อเหลือเกินนะครับผมเพื่อนๆเนี่ยดันยากไหมตอนที่มันแบบคะแนนมันเฟ้อมากๆแล้วอ่ะแล้วเพื่อนๆไปเล่นดันลีกอะไรเงี้ยอีก <laughs> มันจะขึ้นง่ายไหมล่ะ <laughs> ใครแบบเคยดันอ่ะน่าจะรู้อยู่แล้วนะ ว่ามันแบบ ถ้าแบบ ruby แบบไม่ถึงพอไม่ใช่ไม่ถึงสิ ทีมไม่เก่งพอแล้วก็ เวลาไม่ทันพออะไรเงี้ย มันก็อาจจะแบบไม่ทันก็ได้เพราะว่าผมจะชอบแบบดันแบบ วันสองวันสุดท้ายเลยประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมตี PVP พูดไปด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับเรื่องของคะแนนเฟ้อเนี่ย <laughs> เฟ้อเนี่ยมันทำยังไงได้บ้างเนี่ยมันถึงจะแบบ ดันลีกได้จบลีกสูงๆผมคิดว่ามันน่าจะแบบว่า เริ่มแบบดันแบบแรกๆไปเลยอ่ะวันแรกๆไปเลยถ้าสมมุติว่าผมจบลีก ใน2สัปดาห์ที่แล้วเราจบลีกประมาณ อ่ะสมมติอ่ะผมพูดตรงๆเลยไม่ใช่สมมติหรอกอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้ จบลีกทอง1มันก็รีมาปุ๊บปุ๊บน่าจะทอง3มั้งหรือเพชรไม่ใช่หรือเงินนี่แหละ ประมาณนี้ผมก็ดันมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บตั้งแต่วันแรกๆเลยก็ได้ครับผมถ้าผมดันตั้งแต่วันแรกๆผมอาจจะแบบไปยืนลีกได้สูงๆก็ได้ดันลีกได้สูงๆก็ได้นะอาจจะจบ ในส่วนของเพชร3ได้อยู่บ้างนะไม่ก็เผลอขึ้นไปเพชร2ได้นะครับผมเพราะว่าไอดีนี้มันก็ตัวค่อนข้างที่จะเก่งอยู่นะถือว่า ได้อยู่นะครับผมถือว่าเก่งใช้งานได้ดีอยู่นะครับผมทีมเดิมเนี่ยโอเคเลยนะครับผมเหลือแค่ขาดอย่างเดียวเนาะก็คือเกียร์เพราะนั่นแหละผมก็เลยแบบเก็บ ruby เนาะเพราะว่าผมอยากจะเน้นไปหาเกียร์ซะมากกว่านะครับผม ruby นะครับผมที่แบบว่าอยากเปิดนะครับผม อยากจะหาเกียร์นะครับผม เกียร์เนี่ยผมก็จะหาเป็นรอบไหนผมจะหาเป็นรอบนี้นะ ในสองรอบ Collabo Ranger หรือไม่ก็รอบของคริสต์มาสอะไรประมาณนี้ครับผมแต่ว่าคริสต์มาสผมไม่อยากจะเปิดแล้วแหละเพราะว่าผมเคยเกลือมาแล้วเป็นอดีตที่2นะ ผมไม่อยากจะพูดอีกแต่ว่าก็น้ำตาแทบไหลเลยตอนนั้น <laughs> เพื่อนๆอยากจะไปดูในส่วนของน้ำตาแทบไหลของผมหรือความจ่อยหรือความอะไรก็ <laughs> ไปดูกันได้ครับผมตอนที่ผมเปิด 7,000 ruby ID ที่2นะไปย้อนดูได้ตอนที่ช่วงปีใหม่อ่ะ <laughs> ไปดูได้โอ้ผมโคตรเศร้าเลย โคตรเศร้ามากๆเลยตอนนั้นอ่ะ มันไม่ออกอ่ะในของเกียร์ คริสต์มาสชิ้นไหนชิ้นนึงก็ได้ไม่ออกเลย7ดาว8ดาวอะไรเงี้ย ให้มันได้มากๆเยอะๆเนี่ยไม่ออกเลย มันน่าจะออกแบบชิ้นเดียวมั้งหรือไม่ก็ไม่ออกเลยแล้วก็มาได้การันตีในของเกียร์ Collabo Ranger ของเดือนนั้นๆนะครับผมมันเป็นช่วงของรอบ Collabo Ranger นะในสองรอบคริสต์มาสนะครับผม ก็จะ ได้เป็นเกียร์ ค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับผมเป็นแบบว่าอัปเกรดธาตุอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับเกียร์รอบของ collabo นะครับผม ถ้าเป็นคริสต์มาสมันก็จะเป็นเกียร์ของแบบสายนะ ของแบบของสายไม่มีอัปเกรดธาตุอะไรประมาณนี้ยกเว้นสักแต่แบบว่าตัวเกมจะ ทะลึ่งตึงตังทำ <laughs> บังเอิญแบบ buff มาพิเศษเกียร์ชิ้นนี้มีอัปเกรดธาตุอะไรประมาณนี้ครับผมแบบธาตุอัปเกรดธาตุสายพลังอัปเกรดธาตุว่องไวไหวพริบอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะ ก็คงไม่ทำหรอกมั้งนะ <laughs> ครับผม ส่วนเรื่องของเกียร์จะมีแบบ เปลี่ยนแปลงอะไรไหมผมคิดว่าน่าจะไม่มีหรอกมั้งน่าจะ ค่าใหม่น่าจะไม่มาหรอกมั้งใน2 เดือนหน้าซัมเมอร์หรือว่าจะมีวะไม่รู้ผมว่าลองดูดีกว่านะเกียร์มันเริ่มจะมีอะไรแบบใหม่ๆมาเยอะแล้วแหละเยอะแล้วแหละนะครับผมรอบที่แล้วก็ เจาะทักษะนะ ผมก็ได้แล้วแหละนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองใช้ลองเล่นดูสักรอบสองรอบดูอยู่นะครับผมนะนี่เลยนะผมก็ เล่น PVP ก็นี่แหละอย่างน้อยก็3 ครั้งเนาะต่อวัน เพื่อแบบได้ในของ มันอะไรนะกิจกรรม 5x5 น่ะไอ้บิงโกอ่ะอย่างน้อยผมก็ได้ภารกิจนี้ดันลีกประมาณนี้นะครับผมนะส่วนเรื่องของกิลผมขอโยกมากิลสักนิดนึงแล้วกันนะเพื่อนๆคนไหนอยากจะเข้ามาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยหรืออยาก จะช่วยเหลือผมอะไรเงี้ย อยากมาอยู่ด้วยกันกับผมเนี่ยประมาณนี้ก็สามารถเข้ามาอยู่ได้นะครับผมชื่อกิลตามนี่เลยครับผมพิมพ์ค้นหามาขอกันมาได้เลยนะครับผม รับทุกคนเลยนะครับผมเพียงแค่เพื่อนๆแจ้งชื่อเข้ามาณตรงนี้แหละนะครับผมใต้คลิปวิดีโอ ตรงคอมเมนต์นี่แหละพิมพ์มาได้ผมแจ้งชื่อมาแล้วก็ชื่อในเกมนะแล้วก็ เลเวลด้วยว่าเวลประมาณไหนผมก็จะได้รับทุกคนนะครับผม ได้แบบหยิบทุกคนรับทุกคนมาอะไรประมาณนี้ครับผมถ้าผมรับผิดแล้วก็คนนั้น มันเป็นบอทหรือมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ID ใหม่แล้วก็แบบเล่นวันสองวันแล้วก็ที่เหลือไม่เข้ามาอะไรเงี้ยผมก็จะเตะออกไล่ออกนะ <laughs> มันก็เป็นแบบนั้นแหละผมก็เลยแบบอยากจะรับคนแบบที่แบบเล่นประจำจริงๆเนาะก็ เพราะฉะนั้นนั่นแหละแจ้งชื่อมาหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับผม โอเคนะฮะแล้วก็ต้องการก็ตามนั่นแหละนะผมออนทุกวันเล่นทุกวันตี guild raid แล้วก็ตี guild war นะครับผมช่วยเหลือเพื่อนนะครับผมช่วยเหลือเพื่อนช่วยเหลือไอ้ตรงนั่นแหละสนับสนุนกดทั้งหมดนะครับผม ผมอยากให้เพื่อนๆทำไอ้พวกเนี้ยทุกวันให้ในของกิลนะครับผมนะ ที่ผมอยากให้ทำเนี่ยก็เพราะหนึ่งแหละอยากให้แบบได้เหรียญตากิล มีเหรียญตากิลแบบเอาไว้แบบแลกของรางวัลของ ร้านค้าอะไรเงี้ยให้แบบได้ซื้อได้แบบได้ง่ายๆได้มีเยอะอะไรเงี้ยนะครับผมเนาะ ก็นั่นแหละเลยอยากให้ ช่วยกันทำ นะครับผม แล้วก็จะ ได้แบบซื้อตั๋วกาชาให้ทุกเดือนนะครับผมในส่วนของตั๋วกาชา12 ใบมั้งถ้ามันจำไม่ผิดไอ กระเป๋าตั๋วกาชาที่มันให้เราซื้อได้อะ <laughs> หัวกิวอะไรเงี้ย นั่นแหละผมก็จะซื้อให้นะครับผมถ้าเพื่อนๆมาอยู่ด้วยกันกับผมนะอย่างน้อยก็เดือนหนึ่งก็น่าจะได้1 รอบมั้งเดือนหนึ่งน่าจะได้1 รอบถ้าแบบช่วยๆกันทำเยอะๆ อันนี้ผมทำเหมือนจะคนเดียวหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน6 ID นะก็ได้ถึง 30,000 เมื่อไหร่ผมก็ซื้อให้ตอนนั้นแหละนะผมสำหรับ ตั๋วกาชานะครับผมนะไอ เขาเรียกว่ากล่องสุ่มไหมหรือกระเป๋าสุ่มประมาณนั้นแหละนะครับผมไอแบบกิวนะกาชากิว ก็อ่ะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเรื่องของกิวนะฝากด้วยนะฝากด้วยนะแล้วกันนะครับผมสำหรับเรื่องของกิวก็ตามชื่อนี้เลยครับผมขอกันมาได้นะครับผมรับได้ทุกคนเลย รับทุกเวลทุกคนทุกอันนี้เลยขอแบบอย่างเดียวคือออนทุกวันเล่นทุกวันทำอะไรหมด <laughs> ทุกอย่างช่วยกิวอะไรทุกอย่าง แค่นั้นแหละนะครับผม ต้องการแค่นี้พอแต่ถ้าเด่นๆหลักๆหน่อยก็ช่วยตี guild war ทุกรอบด้วยก็ได้ยิ่งดีนะครับผมเนาะโอเคแต่ถ้าเรื่องของ guild war เนี่ยผมก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่เนาะ จะตีบ้างก็ได้ไม่ตีบ้างก็ได้แต่ผมก็แนะนำว่าควรตีสักรอบ2รอบนะเพราะว่ามันจะได้ของรางวัลด้วยนะครับผมอย่างน้อยก็เหรียญตากิวอะนะครับผมตามที่ผมพูดไปเนาะอยากให้แลกรางวัลได้ง่ายๆนะครับผมเนาะโอเคก็พูดมาซะเยอะเลยประมาณนี้แล้วกันสำหรับเรื่องของกิลนะครับผม ก็ฝากด้วยเนาะแหมหลายครั้งแล้วหลายฝากแล้ว <laughs> คืออยากให้อยู่ด้วยกันจริงๆแหละนะผมแล้วก็เพื่อนๆแบบบางคนก็ถามกันเหลือเกินนะว่า ว่างไหมนั่นนี่นู่นรับผมหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็พูดแทบจะทุกคอมเมนต์เลยว่ารับครับ รับแบบรับตลอดอะ <laughs> เพราะว่ามันไม่เคยเต็มหรือว่ามันเคยเต็มปุ๊บผมก็ไล่แบบเตะพวกคนเก่าออกที่มันไม่เล่นนะครับผมประมาณนี้มันไม่ออนต่อแล้วนะครับผมนั่นแหละผมก็เลยแบบจะมาพูดสาเหตุก็มาว่าประมาณนี้แหละ ก็ช่วยออนเยอะๆหน่อยเนาะ อ่ะพูด โอ้ยจะไปก็ไม่ไปนะเรื่องเกียวเนี่ย วนกลับอยู่ได้ <laughs> โอเคก็สำหรับนี้ทิ้งท้ายทิ้งทวนแล้วกันสำหรับ ruby ซีรีส์เก็บดอง ruby เนาะก็ตอนนี้ก็ได้มาเพิ่มอีกก้าวหนึ่งนิดนึงแล้วเนาะสำหรับ 3,200 ruby นะครับผมนะก็อ่ะเพื่อนๆเก็บได้ถึงนะคะเพื่อนๆเก็บ ruby ได้ถึงขนาดไหนอะไรไงก็มาพูดคุยกันต่อได้แล้วกันนะครับผมว่า เท่านั้นเท่านี้แล้วนะผมมาขิงกันได้นะครับผม ruby เท่านี้7,000 แล้วอะไรเงี้ย <laughs> หรือเพิ่งจะถึง500เองอะไรเงี้ยก็ ไม่เป็นไรครับผมสู้ๆต่อไปแต่มันก็เก็บได้ถึงเองนะผมค่อยๆไปค่อยๆไปมันผมก็ได้นะเนี่ยจบลีกทีละ ทอง3เอ้ยเพชร3เอ้ยไม่ใช่ทอง3สิทอง1นะครับผมประมาณนี้เนาะก็เก็บได้เรื่อยๆแหละแต่ว่ามันจะเก็บได้แบบค่อนข้างที่จะแบบช้าหน่อยนะถ้าจบลีกต่ำๆเนาะ โอเคก็สู้ๆแล้วกันเป็นกำลังใจให้ครับผม ก็ตามนั้นแหละเนาะสำหรับซีรีย์เก็บดองรูบี้ครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะโอเคถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้ผมก็ต้องขอให้เพื่อนๆช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับและที่สำคัญนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนแค่นั้นเองสำหรับคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วขอกล่าวสวัสดีครับแล้วไว้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผมสวัสดีครับแล้วไว้ก็เจอกันใหม่เนาะโอ้ยเหนื่อยเหลือเกิน <laughs> รีบไปไหนเนี่ย